วีระคาร์เซอร์วิส อีซูซุ ดีแม็ก มาอีกคันครับ มาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเกียร์ลงแล้ว โอ้ยช้ามั่งก็ได้เถอะ <laughs> ช้ามั่งก็ได้ที่นี่ไวงานไวจริงๆ มาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเกียร์ลงแล้ว อย่างนี้มันก็เสร็จไวสิอ่ะลงไปทำไปจัดไปนะครับ เอาให้เสร็จนะเสร็จไวก็เสร็จที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะช้าไม่ได้นะครับ เกียร์ออโต้อีซูซุดีแม็กเพิ่งมาเมื่อกี้เองนะอาการ วิ่งไปสักพักจอดไฟแดงออกตัวไม่ออกตัวนะไม่ยอมวิ่งต่อ นะครับเดี๋ยวจัดการให้นะ โอเวอร์ฮอนซ่อมจบๆไป นะครับ โอเวอร์ฮอน ซ่อมทั้งใบนะครับเปลี่ยนชุดคลัตช์ชุดโอลิงประเก็นเกียร์ ซีลเกียร์นะครับเดี๋ยวดูข้างใน มีรั่วไหม ซีลท้ายเกียร์เอ้ยซีลท้ายเครื่องซีลคอหลัง เดี๋ยวดูสิไม่รู้มีหรือเปล่ามาจากข้างหน้ามั้ง วีระคาร์เซอร์วิส งานด่วนงานไวช้าไม่ได้ที่นี่นะครับแป๊บเดียวเสร็จอ่ะโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง เก้า อีซูซุดีแม็กนะมาอีกหนึ่งคัน วันนี้วันอีซูซุแห่งชาตินะครับ ช่วงนี้นะครับอีซูซุ มาเยอะเลยช่วงนี้นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสจัดการให้นะครับซ่อมได้หายห่วงไม่ต้องกลัวนะครับเกียร์ออโต้อีซูซุ เรื่องเกียร์ออโต้อีซูซุไว้ใจเรานะครับ คันนี้ โฟร์วิว ด้วยอืม อ่ะ จัดการให้ครับ